เมนสนั่นท็อปดารณีนุชอวดภาพร่วมเฟรมลุงตู่ยืนหนึ่งนายกรัฐมนตรีในดวงใจ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร มีการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ตอน กุมภกรรณทดน้ำซึ่งมีเหล่าเซเลบคนดังจากหลากหลายวงการตบเท้าร่วมรับชมกันอย่างคึกคัก เช่นเดียวกับเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่ อาทิ ออฟพงษ์พัฒน์ แดงธัญญา ก้องปิยะ ท็อปดารณีนุช ผัดไทยดีใจดีดีดี หน่อยบุษกรและไก่วรายุทธ แถมงานนี้ยังได้มีโอกาสแชะภาพร่วมเฟรมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีอีกด้วย โดยท็อป ดารณีนุชได้โพสต์ผ่านไอจีว่า ดีใจได้เห็นรอยยิ้มสดชื่นของลุงนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโขนพระราชทาน ท่ามกลางเหล่า FC ลุงตู่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย